สวัสดีครับ ช่องยูทูบ บ่าวไทยคอมเมนต์ ขอต้อนรับทุกท่าน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ want to tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า อะไรทำให้ไทยเนื้อหอม จนแรงงานลาวนับล้านจะแห่เข้าไทย ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินตราต่างประเทศในตอนนี้ ถือว่าพุ่งขึ้นสูงแบบต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีคำว่าหยุดกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบประเทศลาวกับเงินบาทประเทศไทย ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่นำเข้าสินค้าจากประเทศไทยมาขายในประเทศลาวนั้น ต้องออกมาโพสต์ตัดพ้อเกี่ยวกับค่าเงินบาทในตลาดมืด บางคนบอกว่าในตอนนี้ 1 บาทเท่ากับ 630 กีบ บางคนก็บอกว่า 1 บาทเท่ากับ 650 กีบ อีกไม่นานน่ะ 1 บาทไทยนั้นก็คงจะเท่ากับ 700 กีบลาวก็เป็นได้ คนลาวทั่วไปน่ะที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้า เมื่อพวกเขาได้รับรู้ถึงราคาของเงินบาทในตลาดมืด ก็พากันอยากไปทำงานที่ไทยขึ้นมาทันทีเลย เพราะค่าแรงขั้นต่ำอยู่ไทยน่ะ ตอนนี้ 1 เดือนก็จะตกอยู่ที่ 10,000 บาท หรือประมาณ 7 ล้านกีบ และแม้ตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และมีนโยบายที่จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 600 บาทต่อวันอีกด้วย ถึงอย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการยืนยันว่าจะปรับขึ้นราคา 600 บาทต่อวันทันทีหรือไม่ หรือถ้าหากว่าปรับค่าแรงขึ้นจริง จะรวมถึงแรงงานต่างชาติด้วยไหม ถ้าไทยปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 600 บาทต่อวันจริงน่ะ แสดงว่าทำงาน 1 เดือนก็ตกอยู่ที่ 18,000 บาทแล้ว ตีเป็นเงินกีบลาวนั้นก็ตกอยู่ที่ 11 ล้านกีบกันเลยทีเดียว ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำในประเทศลาวในตอนนี้ 1,300,000 กีบต่อเดือน หรือประมาณ 2,200 บาทเท่านั้น จึงทำให้คนลาวแห่กันไปทำงานที่ประเทศไทยกันอย่างมากมาย แต่ล่าสุดสำนักข่าวลาวนั้นได้รายงานว่าแรงงานลาวยังมีความต้องการไปทำงานอยู่ต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นประเทศไทย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เนื่องจากตำแหน่งงานในประเทศเหล่านี้มีมากมายหลากหลายให้เลือก มีความสอดคล้องกับความรู้ความสามารถของแรงงานลาวเป็นส่วนใหญ่ พร้อมกันนี้ค่าจ้างหรือเงินเดือนสูงกว่าประเทศลาว ค่าครองชีพก็เพียงพอต่อรายรับ ทำให้แรงงานสามารถเก็บออมส่งเงินกลับมาบ้านในแต่ละเดือนได้ ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งที่แรงงานลาวไปทำงานเป็นจำนวนมาก คนลาวต่างได้บอกว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยปฏิบัติตามเหมือนตอนหาเสียงร้อยทั้งร้อยแรงงานลาวนั้นไปเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยคนอย่างแน่นอน เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ 300 ถึง 400 บาท เป็น 600 บาท สุดท้ายจะเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่เฝ้าประเทศ ทางนี้น่ะก็รอพาสปอร์ตสิหนีคือกัน ใครอยากอยู่ก็อยู่โลด ขอผ่านก่อน ตอนนี้คนลาวไปอยู่ไทยครึ่งประเทศแล้ว รอก่อนนะประเทศไทย กำลังเก็บเงินทำบัตรอยู่ เรานั้นก็จะไปเหมือนกัน ค่าแรงเยอะกว่าพนักงานลาวแล้วเสียอีก ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า พอเดือดร้อนคิดถึงประเทศไทย เมื่อไม่กี่วันน่ะยังด่าคนไทยอยู่ไม่ใช่เหรอ อย่าทำตัวเหมือนเด็กน้อยไม่มีวุฒิภาวะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ปัญหาบางอย่างที่คนไทยนึกไม่ถึง พอแรงงานต่างด้าวเข้ามาอยู่กันเยอะๆ บ้านเราน่ะอยู่นอกเมืองตอนค่ำหรือวันหยุดน่ะมีแหล่งน้ำที่ไหน เขาพากันมาลงหาปูหาปลากันไม่ได้ขาด จนโตไม่ทันกันเลยน่ะ และคนที่อยู่ใกล้ๆที่พวกเขาพากันมาหากินก็พลอยกังวลใจไปด้วย ห่วงบ้านห่วงลูกหลาน เพราะเรานั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มันเยอะแยะไปหมด พม่าลาวเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาทำไม นโยบายเป็นศัตรูไม่ใช่เหรอ บ้านพี่เมืองน้องน่ะ ค่าแรง 600 ขั้นต่ำต่อวัน มันสำหรับคนไทยไม่ใช่ต่างชาติและไม่ใช่เวลานี้ อาจจะขึ้นเป็นขั้นบันได ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นุชดาวสาวเมืองคง ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ด่วนลาวประกาศแจ้งพ่อค้าแม่ค้า ห้ามซื้อขายสินค้าเป็นเงินบาทไทย หรือเงินตราต่างประเทศเพื่อช่วยเงินกีบเฟ้อ โดยเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนะครับ มีดังนี้ ทางภาคผู้ใหญ่ของประเทศลาวได้มีการแจ้งประกาศออกมาแบบว่าจริงจังแบบว่าปราบปรามก็คือ ห้ามประชาชนติดป้ายราคาสินค้าเป็นเงินตราต่างประเทศ หรือว่าใช้เงินตราต่างประเทศในการซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือสิ่งของเพื่อที่จะลดผ่อนไม่ให้เงินเฟ้อหนักกว่าเดิม ถ้าพูดถึงเงินตราต่างประเทศในประเทศลาวนั้น ลาวไม่พ้นคำว่าเงินบาทไทยอยู่แล้ว เพราะว่าที่ประเทศลาวใช้เงินบาทไทยเป็นหลักนั่นเอง แม้ถามว่าเงินดอลลาร์เงินหยวนไหม ก็คือว่า ถ้าเทียบลำดับแล้วใน 3 สกุลเงินบาทเยอะที่สุดนะในการซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายรถ ซื้อขายที่ดิน หรือการซื้อของกินต่างๆ คิดอัตราเป็นเงินบาท จนในที่สุดผู้ใหญ่ก็ได้มีการปราบปรามการใช้เงินตราต่างประเทศอย่างจริงจัง ไม่แน่ใจว่าในครั้งนี้เราจะปฏิบัติได้ไหม ในทางปฏิบัติในการใช้ชีวิตจริงๆน่ะของประชาชนปกติค่อนข้างที่จะลำบากมากๆ ในการที่จะควบคุมในเรื่องนี้เพราะว่า เนื่องจากประชาชนคนลาวหลายๆคนนั้นคุ้นชินกับการใช้เงินบาท คุ้นชินกับการใช้เงินตราต่างประเทศ บางคนน่ะบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยถึงเงินบาทนี่ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าลาวใช้เงินบาทเป็นหลักนะ และก็นำสินค้าเข้าจากไทยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราไม่เอ่ยก็เหมือนเอ่ย พูดจากความเป็นจริง ถ้าในทางปฏิบัติแล้ว เมื่อมีการปฏิบัติ บางคนก็อาจจะปฏิบัติ บางคนก็อาจจะไม่ปฏิบัติ เช่น เวลาผู้ใหญ่ประกาศว่าเวลาแลกเงินต้องอยู่ตามกราฟตามเรทที่ประกาศไว้ แต่พอเราไปแลกจริงๆน่ะก็ไม่ได้ตามกราฟ ซึ่ง ควบคุมยากจริงๆนะ เพราะความเคยชินจนกระทั่งล่าสุด ทางผู้ใหญ่ก็ได้ออกประกาศว่าอยากจะให้ช่วยกันเพื่อไม่ให้เงินเฟ้อหนักไปกว่านี้ ก็คือการหันมาใช้เงินกีบไม่ให้ใช้เงินตราต่างประเทศในการซื้อขาย ขอชมเชยในความคิดของผู้ใหญ่ก็เห็นดีด้วย ถ้าหากว่าเราจะปฏิบัติดังนี้ ในฐานะที่เป็นคนลาวก็อยากจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจลาวดี แต่ในทางปฏิบัติน่ะพูดยากนะ เวลาไปซื้อของแม่ค้าก็ขายในราคาเงินบาท ก็ต้องซื้อในราคาเงินบาท แต่ก็อยากให้ช่วยกันพยุงกันไว้ในช่วงที่บ้านเรานั้นกำลังเฟ้อ ถ้าร่วมด้วยช่วยกันได้ ก็จะผ่านมันไปได้ โดยภายหลังนะครับ ที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าสำหรับลาว ยากที่จะเจริญสาเหตุจากเวียดน่ะเขาต้องการให้ลาวเป็นแค่รัฐชนกับไทยมาตั้งแต่สงครามเวียดนาม ห้ามรัฐบาลลาวจริงใจกับไทยเป็นสำคัญ และเป็นแหล่งทรัพยากรโดยเฉพาะไม้และต่างๆ สำหรับเวียดแล้วลาวน่ะต้องอยู่ภายใต้อำนาจเขาห้ามเจริญ เจริญจะควบคุมยาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าวิกฤตต้มยำกุ้งไทย ลาวนี่แหละคือประเทศแรกๆเลยที่ทิ้งไทยที่ประกาศไม่รับเงินบาทไทยในตอนนั้น แถมยังคอยสมน้ำหน้าและซ้ำเติมไทยอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ปัญหานี้ถามว่าช่วยได้ไหม ตอบช่วยได้น้อยมาก ปัญหาอยู่ที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเงินมันตรงกับที่ประกาศไว้ว่าจะแลกเปลี่ยนเงินสกุลไหนภาครัฐได้กำไรอยู่ดี เพียงแค่ ความสามารถในการควบคุมนะไม่มี ส่วนปัญหาหลักคือการขาดดุลการค้าระหว่างประเทศ คือนำเข้ามากกว่าส่งออกอยู่มาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชัดเจน ทำไมคนไทยจึงจะถอยห่างจากคนลาวและคนเขมร เพิ่มความไว้เนื้อเชื่อใจคนสองชาตินี้ เพราะดึงไทยเข้าไปเกี่ยวข้องทุกเรื่อง ไม่โทษตัวเอง โทษประเทศไทยอย่างเดียว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็ดีนะ จะได้ไม่มีใครแย่งเงินบาทกับประเทศเมียนมาที่ประกาศใช้เงินบาท เป็นข่าวดีของเมียนมาเลยล่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ